สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับติงลี่นะครับเดี๋ยวติงลี่จะพามานะครับ นี่ครับพื้นที่นานะครับของติงลี่เองนะครับวันนี้นะครับกับบรรยากาศตอนแลงนะครับ เดี๋ยวพาชม นะครับ นาผมเองนะครับเนาะ ไปนะครับ หญ้าก็ยาวๆเลยบัดนี้ ตอนนี้ข้าวออกฮวง เบิดแล้วครับรอแค่มันจะ เหลืองอย่างเดียวนะครับเนาะ รอเก็บเกี่ยวกะว่า น่าจะได้ไร่ละประมาณ800โลได้ยังมั้ง คิดว่านะ800โล บ่ได้2 ปีนะครับผม อยากหก อ่ะนะครับ ที่นี่นะ เดี๋ยวจังหน่อยนะครับเข่าเหลืองนะครับนี่นะครับ มันจะมีน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมา เอาปลาคอนกันนะครับนี่มันมีน้ำอยู่นะครับเพราะว่า ฝนมาแล้วเดี๋ยวจังหน่อยเหลืองๆเขาก็มาเอาปลาคอนครับเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมไปถางหญ้าขากระแทหน้าก่อนครับผม นะครับจากที่ผมไปเบิ่ง หน้าแล้วนะครับนำมานี่ผมก็มาเบิ่งตัวมันเดี๋ยวผมปลูกไว้นะครับมันตัวนี้ผมปลูกไว้ ได้ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองพิสูจน์เบิ่งว่าหัวมันลงหัวไปนะครับ ที่แรกว่าจะกลนประกล้ากลนะครับนี่เบิ่งมันดินมันแตกเหือบแล้วนี่ มันน่าจะลงหัวหลายแล้วครับนี่ หัวน่าจะดกครับเบิ่งเห็นไหมครับมันแตกเหือบนะครับเดี๋ยวกล้องเบิ่งใกล้ๆดู นะครับลำต้นก็ใหญ่นะครับ หัวก็ใหญ่ ลำก็งามนะครับปีหน้าผมขายลำหนึ่งเดียวครับก็รวยแล้ว ครับนี่แหละครับบรรยากาศยูไฮโยนาครับผมนะครับยูไฮโยนานะครับ มันกะ ปลูกไว้กะหลายสิบไร่อยู่ครับนาก็เฮ็ดไว้หลายนะครับคือปลูก ไว้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์อนาคตนะครับแต่ผมปลูกยูคาผมเดี๋ยวว่าเบื้องต้นยูคา นะครับยูคาตัวนี้ก็ปลูกไว้น้ำ ข้างสา นะครับข้างสายูคานี่ก็อันนี้ปลูกแค่2 ปีนะครับนี่ ใหญ่ขนาดเลยนี่ ต้น2 ปี ปลูกแค่2 ปีเองครับปลูกไว้นะครับกับปลูกไม่ไรนะครับอันนี้ก็เลี้ยงปลา นะครับปล่อยปลาดุกนะครับ บ่อยุสะ แล้วก็มี ไผ่แต่ว่าบลูมีหน่อใหม่หรือเปล่า นะครับ นี่นะครับจะบรรยากาศอยู่หน้าผมนะครับ จะไหนนะครับแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ติดตามนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวถึงหน้าเกี่ยวเข่าเหลืองนะผมจะลงให้ไหม นะครับ แล้วก็รอนะครับรอชมมิวเอ็กนะครับ ที่จะเปิดตัววันที่ 28 นี้นะครับเนาะเดี๋ยววันที่ 29ติงลี่จะไปลองขับ นะครับเดี๋ยวติงลี่จะรีวิวแล้วก็ลง YouTube แล้วก็ลงเพจให้ได้ชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ